ตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องย้องใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่งเฮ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 ง มา รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่น
มันไกลไป ต้องไปอยู่หน้าเวที
รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยก็ให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับและโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง
TikTok คนเยอะกว่า
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีท่านเป็นทางการอีกครั้งด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับทั้งซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่มาเดินชมงานวันนี้ด้วยนะครับ ครับผม นี่แอร์แรงมากแค่เพลงแรกก็คอแห้งไปแล้วนะครับขอน้ำหน่อยได้ไหม ครับผม เวทีกว้างเหงามาก